สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิวการเปลี่ยนด้ามปืนนะครับ ของปืน North American Arms จุดสองสอง นะครับ Magnum นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ของปืนที่ด้ามปืนตัวเดิมๆของ Magnum นะครับจุดสองสอง นะครับ นะฮะแล้วก็ด้ามที่เราด้ามปืนแบบพับได้ที่เราซื้อมานะครับ ตรงนี้นะฮะในอุปกรณ์นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีนี่เลยนะครับด้ามพับนะครับด้ามพับ ไขควงนะครับไขควงนะครับด้ามพับ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ เวลาเทนะครับ ต้องระวังหล่นหายนะครับ ก็จะมีมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ เก้า ชิ้นนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ในอุปกรณ์ของโบชัวตรงนี้นะครับ ก็นี่มีวิธีการใส่บ่งบอกอยู่ในนี้นะครับ ถ้าสำหรับท่านที่ดูนะครับ ก็นะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก็คือไขควงอันเล็กนะครับสำหรับไว้เปลี่ยนด้ามนะครับนี่ นี่นะฮะตรงนี้นะฮะ นี่แล้วก็ไขเปลี่ยนด้ามนะครับ โดยการไขตรงนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับนี่เดี๋ยวเรามารีวิวดูไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็เปลี่ยนนะฮะ นะฮะนี่ตรงนี้เลยนะฮะ เมื่อเราถอดตรงนี้ออกมาได้นะครับ ครับเมื่อเราถอดอันนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็เตรียมใส่อุปกรณ์นะครับของด้ามปืนที่ให้มานะครับ เราก็ใส่นะฮะ ทั้งสองด้านก็จะมีแผ่นตรงนี้นะฮะสองแผ่นนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ พอเข้าล็อกแล้วนะครับเราก็มันจะมีสปริงนะครับกับหมุดนะครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะเนี่ยก็จะเป็นแบบกดๆเพื่อที่ว่าด้ามพับของเราจะได้กดตรงนี้ได้นะครับนี่นะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็ใส่ตัวนี่นะครับนำ number นะครับ เข้าไปในล็อกตัวนี้นะครับ เข้าไปในล็อกนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวก็ใส่นะครับเราก็ใส่ด้ามพับเข้าไปนะครับ ด้ามพับที่เขาให้มานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องของนี่เลยนะฮะ นี่เห็นไหมฮะนี่ฮะแล้วเราจะมี ร่องกิฟนะครับร่องกิฟของตัวนี้นะครับ ใส่น็อตเข้าไปนะครับ เพื่อที่ว่าจะล็อกระหว่างพลาสติกกับ ปืนนะครับ เพื่อที่เห็นไหมฮะพอใส่เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ตัวน็อตอีกตัวหนึ่งที่เขาให้มาอีกหนึ่งด้านนะครับ นี่ ไขเข้าไปนะฮะ ก็มีไขควงที่เขาให้มากับอุปกรณ์ด้ามพับนะครับ แล้วก็ไขนะครับ ให้มีแน่น นะฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ แล้วก็ใส่ทีนี้นะครับ พอเสร็จสับตรงนี้นะครับ ปุ่มกดสองด้านนะครับ ก็สามารถพับได้แล้วเห็นไหมฮะพับได้แล้วนะครับ นี่พับปืนได้แล้วเรียบร้อยเห็นไหมฮะนี่นะฮะแล้วเราก็ใส่โลโก้ที่เขาให้มาของ North American Arms นะครับ แล้วก็ด้ามด้ามเหน็บนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ นะฮะ นะครับก็ใส่ด้ามเหน็บนะครับ เข้าในตัวนี้แล้วก็เราก็หมุนนะครับ หมุนนี่เข้าแก๊ปแล้วนะครับ เนี่ยว่าสำหรับเหน็บกางเกงนะครับเหน็บเอวนะครับ และนี่เป็นโลโก้ของ North American Arms นะครับ เราก็ใส่นะครับนี่เข้าไปในช่องเห็นไหมฮะเรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ตัวนี้ง่ายมากครับใช้ง่ายมากนะครับ ก็ไขให้แน่นนะครับ ไขให้แน่นนะครับ แล้วก็จะได้พลาสติกเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ เก็บข้อดีของ ด้ามด้ามพับนะครับ สามารถเก็บไกนะครับ สามารถเก็บไกปืนตรงนี้เห็นไหมสามารถเก็บไกปืนได้อย่างดีมากนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวลั่นเลยนะครับเวลาเหน็บเอวนะครับ และเวลาใช้งานนะครับนี่ครับง่ายมากนะครับ นี่นะฮะปืนนี้ไม่มีลูกนะครับ ก็นี่ นี่เห็นไหมฮะ นี่ฮะ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากคอนเทนต์รีวิวของด้ามเปลี่ยนวิธีการเปลี่ยนด้ามพับปืนของ North American Arms ไว้ที่นี่ด้วยนะครับ ฝากช่องวรชาติ FC ด้วยนะครับ สวัสดีครับ